สวัสดียามเช้าค่ะ เสร็จจากการตักบาตรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดู กิจกรรมป้าดายามเช้านะคะ ป้าดาให้อาหารปลา วันนี้เราจะไปให้อาหารปลาด้วยแล้วก็ให้อาหารกบด้วยนะคะท่านผู้ชม ยามเช้า ปลาเยอะไหมคะ สามพันตัว มาไปทางนู้นด้วยนนเขาขึ้นทางนู้น แม่บอกว่าในน้ำต้องมีปลาในนาก็ต้องมีข้าวนะคะถึงจะอุดมสมบูรณ์นะคะ ชีวิตในครอบครัวนั้นถึงจะโอเค นะคะอย่าปล่อยให้ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะเดี๋ยวมีอีกสระหนึ่งนะคะน้ำ กำลังเต็มอยู่หลังบ้านนะคะอีกบ่อหนึ่งนะคะท่านใดจะเอาปลามาปล่อยมาจะเอาปลามาปล่อยกี่ตัว
ตอนนั้นปล่อยปลาดุกปลาดุกธรรมชาติ
เป็นปลาดุกธรรมชาติใช่ไหม
ปล่อยไปสี่ห้าโลแล้ว
โอ้อะเราไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
พวกเขาได้กับเขาขอซื้อเขาเอาไปปล่อย
อ๋อเป็นการปล่อยปลาดุกเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ <coughs> ได้ประมาณ สี่ถึงห้า โลแล้วก็น่าจะประมาณโลหนึ่งก็ อาตีไปสัก สิบตัวไป ได้ไหมมาสิบตัวไม่
สี่ห้าสิบหนึ่งกับตัวเล็ก
โอ้สี่ห้าโอ้ตัวเล็กถ้าตัวเล็กกิโลหนึ่งมันก็เป็น เป็น เกือบห้าสิบตัวก็ตีไปก็ได้น่าจะได้สักประมาณเกือบสองร้อย สองร้อยกว่าตัวละ สองร้อยกว่าตัวนะคะเลี้ยงปลาดุกธรรมชาตินะคะ นี่ให้อาหารยามเช้า โอ้โห เยอะมากค่ะ เยอะมากเลยนู่น